สองทานที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้ชีวิตดีทันตาเห็น เคล็ดดีๆซึ่งเป็นเคล็ดที่มีประโยชน์มากๆที่ชี้ทางคนที่กำลังทุกข์มากๆขัดสนและมีปัญหาเรื่องการเงินการงานและครอบครัว ถ้าอยากให้ทุกอย่างดีขึ้นให้ทำดังนี้ หมั่นทำทานนี้ให้ครบทุกวันคือแบ่งเป็นสองประเภทคืออามิสทานและธรรมทาน อานิสงส์ของธรรมทาน ธรรมทานนี้มีอานิสงส์มาก ดังที่มีการพรรณนาคุณไว้ในอรรถกถาธรรมบทที่หนึ่งว่า แม้ทายกจะถวายจีวรอย่างดีที่สุดแด่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ที่นั่งติดติดกันเต็มห้องจักรวาลนี้ ก็ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าการอนุโมทนาของพระพุทธเจ้า ด้วยพระคาถาเพียงสี่บาท และจีวรทานนั้นมีค่าไม่ถึงเศษส่วนสิบหก แห่งพระคาถาที่พระพุทธองค์ทรงอนุโมทนา แม้ทายกจะถวายโภชนาข้าวสาลี ประกอบด้วยสูปพยัญชนะ แกงและข้าว อันประณีตเป็นต้น ให้เต็มบาตรพระพุทธเจ้าก็ดี จะถวายเภสัชทาน มีเนยใส เนยเหลว น้ำผึ้งเป็นต้นให้เต็มบาตรพระพุทธเจ้าที่นั่งติดติดเต็มห้องจักรวาลก็ดี ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าธรรมทานที่พระพุทธเจ้าอนุโมทนาด้วยพระคาถาเพียงสี่บาท จากไม่กล่าวคำที่กระทบตนและผู้อื่น คือไม่แสดงธรรมโดยยกความดีของตัวเองเพื่อโอ้อวด หรือยกความผิดพลาด หรือจุดด้อยของคนอื่นขึ้นมา เป็นเหตุเพื่อประจานความผิด หรือกล่าวล้อเลียนเขาต้องกล่าวมุ่งอธิบายธรรมะจริงๆ และหากต้องยกตัวอย่างประกอบในการอธิบายเพื่อความเข้าใจในธรรมนั้น ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายได้ ผู้ที่จะให้ธรรมทานพึงตั้งอยู่ในองคุณดังกล่าวมานี้ จะยังประโยชน์ใหญ่ อานิสงส์ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นกับผู้แสดงธรรมได้อย่างเต็มที่ ทำให้ผู้แสดงธรรมได้บุญกุศลมหาศาล ดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญว่า บุคคลให้ธรรมเป็นทาน โดยไม่ปรารถนาลาภสักการะ ย่อมมีอานิสงส์ประมาณมิได้ ธรรมทานคืออะไร ธรรมทานคือการให้คำแนะนำสั่งสอนสิ่งที่ดี บอกศิลปวิทยาที่ดีที่มีประโยชน์ในการดำเนินชีวิต เป็นเหตุให้มีความสุข รวมถึงการอธิบายให้รู้และเข้าใจในเรื่องบุญบาป ให้ละสิ่งที่เป็นอกุศล ดำรงตนในทางกุศล ซึ่งจะนำพาตนให้สะอาดบริสุทธิ์ หมดจดจากกิเลสอาสวะทั้งปวงได้ ประเภทของธรรมทาน ธรรมทานแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ วิทยาทานและอภัยทาน หนึ่ง วิทยาทาน วิทยาทานคือ การให้ความรู้ยังแบ่งออกได้อีกเป็นวิทยาทานทางโลกและวิทยาทานทางธรรม วิทยาทานทางโลกคือ การสั่งสอนให้เกิดความรู้ ความสามารถในเชิงศิลปวิทยาการ เพื่อนำไปประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงชีวิต และสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ ด้วยความสะดวกสบายทุกอย่าง ดังนั้น ทางพระพุทธศาสนาได้จัดความรู้ว่าเป็นขุมทรัพย์ติดตัวได้ บุคคลผู้มีความรู้ดีจึงเปรียบได้ว่ามีขุมทรัพย์ติดตัวไป ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เชื่อมั่นได้ว่าจะสามารถใช้ปัญญารักษาตนเองให้อยู่รอดปลอดภัยได้แน่นอน วิทยาทานทางธรรม จัดเป็นธรรมทานแท้ คือ การให้ความรู้ที่เป็นธรรมะนั้นยิ่งเป็นสิ่งประเสริฐ ด้วยเหตุที่ว่าการดำเนินชีวิตของแต่ละคนนั้น ถ้าขาดเสียซึ่งหลักธรรม ชีวิตก็จะพบแต่ความทุกข์ เดือดร้อน ผิดหวังตลอดไป ต่อเมื่อได้ยินได้ฟังธรรม แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสม ย่อมเกิดความเจริญงอกงามในชีวิตของตนเอง ทำให้จิตใจปลอดโปร่ง สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส ในที่สุดก็จะทำให้รู้แจ้งเห็นแจ้งในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ การให้คำสอนที่ถูกต้องที่เป็นธรรมะนั้นเปรียบได้กับการให้ขุมทรัพย์ที่เป็นอมตะติดตัวไป หรือให้ประทีปแสงสว่างที่คอยติดตามไป ดังนั้นบัณฑิตทั้งหลายจึงกล่าวว่า การให้ธรรมทานเปรียบเสมือนการให้ขุมทรัพย์ หรือประทีปที่จะเป็นเครื่องส่องทางชีวิต ให้ดำเนินไปในทางที่ถูกต้องดีงาม นำชีวิตไปสู่ความสุขความเจริญ และเมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ย่อมเป็นผู้ไม่ตกต่ำ มีชีวิตที่ดีงาม ได้เกิดในสุคติภพ เมื่ออบรมบ่มบารมีแก่กล้าแล้ว ย่อมสละละกิเลสได้โดยสิ้นเชิง โดยถึงพระนิพพานได้ เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง สอง อภัยทาน อภัยทานคือการให้ความปลอดภัย ให้ความไม่มีภัยแก่ตนและผู้อื่น ไม่ถือโทษโกรธเคืองใคร ไม่ล่วงเกินผู้อื่น ไม่มีเวร ไม่ผูกเวรกับผู้ใด ทั้งยังมีจิตเมตตาปราณีต่อผู้อื่นเป็นนิจ การให้อภัยเป็นการให้ที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เป็นการให้ที่ง่าย แต่ที่บางคนทำได้ยาก เพราะมีกิเลสอยู่ในใจ ต้องอาศัยการฟังธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมบ่อยๆ จนเกิดความเข้าใจแจ่มแจ้ง เห็นคุณประโยชน์ของการให้อภัย และจะให้อภัยได้ง่ายขึ้น หากมองเผินๆแล้วจะดูเหมือนว่า การให้อภัยเป็นการให้ประโยชน์สุขแก่ผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นมีความสุขสบายใจ แต่แท้ที่จริงแล้วผู้ที่ได้รับประโยชน์สุขมากที่สุดก็คือตัวเอง เพราะทุกครั้งที่ให้อภัยได้จะรู้สึกปลอดโปร่ง เบากายเบาใจ สดชื่นแจ่มใส มีความสุข นอกจากนี้การช่วยเหลือผู้ที่ตกอยู่ในอันตรายให้ปลอดภัย หรือพ้นจากอันตรายนั้นได้ เช่น การช่วยปล่อยสัตว์ที่เขาจะนำไปฆ่าให้พ้นจากการถูกฆ่า ดังประเพณีปล่อยสัตว์ปล่อยปลาก็นับว่าเป็นอภัยทานเช่นกัน เพราะได้ให้ความไม่มีภัย ให้ความเป็นอิสระแก่สัตว์เหล่านั้น การให้ความปลอดภัย ให้ความไม่มีเวรไม่มีภัยแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการไม่เบียดเบียน จัดว่าเป็นการให้ที่สูงขึ้นไปอีก พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรียกว่ามหาทาน ซึ่งท่านจัดไว้ในเรื่องศีล ส่วนการให้อภัยคือทำตนเป็นผู้ไม่มีภัยกับตนเอง ใครที่สามารถสละภัย คือโทสะออกจากใจได้ มีจิตใจสงบ สะอาด จิตจะประกอบไปด้วยเมตตา เมื่อทำไปแล้วก็ถึงระดับหนึ่ง จัดว่าเป็นการภาวนาที่เรียกว่า เมตตาภาวนา ซึ่งมีอานิสงส์สูงยิ่ง อามิสทานนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงิน เอาที่ไม่เดือดร้อน จะรินน้ำสักแก้วให้ผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ จะให้อาหารสัตว์ที่บ้าน จะหยอดตู้บริจาคหนึ่งสลึง จะใส่บาตร จะทำสังฆทาน ถือว่าเป็นบุญจากวัตถุทานทั้งสิ้น ทานที่แปลว่า วัตถุที่พึงให้ ย่อมาจาก ทานวัตถุ หมายถึง สิ่งของสำหรับให้ สำหรับเสียสละให้ผู้อื่น ได้แก่สิ่งของที่ถวายพระ สิ่งของที่ควรนำไปให้เพื่อตอบแทนบุญคุณแก่ผู้มีพระคุณ เช่น พ่อแม่ ครู อาจารย์ ญาติผู้ใหญ่ เรียกว่าไทยทานบ้าง ไทยธรรมบ้าง มีสิบอย่าง ทานสูตรได้แก่ อาหาร น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ มาลัยและดอกไม้ ของหอม ธูปเทียน เครื่องลูบไล้ สบู่ เป็นต้น ที่นอน ที่อยู่อาศัย และประทีป ไฟ หรือไฟฟ้า การให้ทานวัตถุสิบอย่างนี้ มีผลอานิสงส์มาก เพราะเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์อย่างเดียว ไม่มีโทษ ไม่มีพิษภัยแก่ผู้รับ ทานเป็นบุญอย่างหนึ่ง เรียกว่า ทานามัย คือ บุญที่เกิดจากการให้ เป็นสังคหวัตถุ คือ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจกันไว้ และเป็นบ่อเกิดแห่งบารมีที่เรียกว่า ทานบารมี การให้ทานมีวัตถุประสงค์สำคัญในการคลายความตระหนี่ ความเห็นแก่ตัว ความโลภในจิตใจมนุษย์ ส่งผลให้เกิดความใส สว่าง สะอาดของจิตใจขึ้นมา ซึ่งแบ่งเป็นหกประเภทคือ หนึ่ง บุคคลบางคนให้ทาน เพราะหวังผลตอบแทน มุ่งสั่งสมการให้ทาน ด้วยคิดว่าถ้าตายไปแล้วจักได้เสวยผลตอบแทนนี้ จึงให้ข้าวให้น้ำเป็นต้น แก่สมณะหรือพราหมณ์ เพื่อให้เป็นเสบียงเลี้ยงตัวในภพหน้า สอง บุคคลบางคนให้ทาน ไม่ได้หวังผลแห่งทาน แต่ให้เพราะคิดว่าการให้ทานเป็นความดี เป็นการทำตามคำของบัณฑิตที่กล่าวไว้ดีแล้ว บุคคลที่คิดให้ทานอย่างนี้ เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์ เมื่อเสวยผลแห่งกรรมหมดสิ้นแล้ว เขาย่อมกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้อีก คือได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก เป็นการให้เพื่อยังประโยชน์ให้สำเร็จ ให้เกิดความสุข สาม บุคคลบางคนให้ทาน ไม่ได้คิดว่าการให้ทานเป็นการดี แต่ให้ทานด้วยคิดว่า บิดา มารดา ปู่ย่าตายายเคยให้ เคยทำมา ก็ควรทำให้ไม่เสียประเพณี เมื่อเขาตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามา เมื่อเสวยผลแห่งกรรมหมดสิ้นแล้ว เขาย่อมกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้อีก คือ กลับมาเป็นมนุษย์อีก เป็นการเพื่อให้รักษาประเพณี สี่ บุคคลบางคนให้ทานไม่ได้ให้เพราะคิดว่า บิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมา แต่ให้ทานเพราะคิดว่าเราหุงหากินได้ ส่วนสมณพราหมณ์ไม่ได้หุงหากิน จึงให้ทาน ผลบุญนี้เมื่อเขาตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดุสิต เมื่อเสวยผลแห่งทานหมดสิ้นแล้ว เขาย่อมกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์อีก เป็นการให้เพื่ออนุเคราะห์ ให้เพื่อบูชา ห้า บุคคลบางคนให้ทานไม่ได้คิดว่าเราหุงหากินได้ ส่วนสมณพราหมณ์ไม่ได้หุงหากิน แต่ให้ด้วยคิดว่าเราจักเป็นผู้จำแนกแจกทาน เหมือนฤาษีแต่ครั้งก่อนๆ เพราะผลแห่งทานนี้ เมื่อเขาตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นนิมมานรดี เมื่อเสวยผลแห่งกรรมหมดสิ้นแล้ว เขาย่อมกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์อีก เป็นการให้เพื่อต้องการเป็นผู้มีโชคดี ต้องการมีชื่อเสียง หก บุคคลบางคนให้ทานไม่ได้คิดว่าจักเป็นผู้จำแนกแจกทาน แต่ให้ด้วยคิดว่าเราให้ทานอย่างนี้จิตจักเลื่อมใส เกิดความปลื้มใจสมนัตจึงให้ทาน เพราะผลแห่งทานนี้เมื่อเขาตาย ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัสดี เมื่อเสวยผลของกรรมหมดสิ้นแล้ว ก็จะกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์อีก เป็นการให้เพื่อปลูกศรัทธาให้จิตเกิดปีติยินดี